สวัสดีครับเพื่อนๆก็ มาลองรีวิวบ้านๆดูนะครับ ตัว Viper Duct นะครับ เจ็ต อี ดี เอฟ เจ็ด นะครับ อี ดี เอฟ เจ็ด duct เจ็ดสิบ มิลนะตัวนี้ นะครับ duct เจ็ดสิบ มิลน่าจะสิบสองเบสนะครับ ตอนนี้ลองมา เปลี่ยนแนวบ้างนะ เปลี่ยนแนวมาเล่นพวก เจ็ตเล็กๆนะครับเป็น อี ดี เอฟ เนาะเป็น duct fan ครับ ก็มันเป็น ของค่าย FMS FMS นะครับ ก็เป็น plug and play นะ อย่างอุปกรณ์เขาก็จะลง setup มาให้ก่อนแล้วนะครับ เราก็มาประกอบอีกนิดหน่อยเนาะ พวก ล้อ servo อย่างเงี้ย ติดมาให้เลยนะครับ มีชุด retract มีติดมาให้แล้วก็มาประกอบพวกปีก แล้วก็ ประกอบปีก หางนะครับแล้ว rudder เข้าไป ส่วนมอเตอร์ก็ติดมาให้หมด ลองเล่นดูครับ มันเป็นโฟมเนาะ เป็นโฟมแบบเหนียวๆนะ นะครับเป็นโฟมแบบเหนียวๆ canopy ก็เปิดตรงนี้นะครับ ผมก็ไม่เคยเล่นนะ พวก เอ่อ อี ดี เอฟ เจ็ด อะไรเนี่ย วันนี้ก็ไปลอง first มานะครับ ไปลอง first มาก็ลมแรงก็บินง่ายนะ บินง่ายกว่าที่คิดอยู่ เยอะเลยนะครับนึกว่าจะยากนะ เพราะว่า ประกอบเข้าไปแล้วมันหนักนะมันหนักเหมือนกันนะเวลาจับยกขึ้นดูอะไรเงี้ย เวลาใส่แบตใส่อะไรเข้าไป หนักเหมือนกันนะ นึกว่าจะไม่ขึ้นนะครับแต่ก็มันก็ขึ้นง่ายอยู่มีคลิป อีกอันนึงนะครับ ที่ผมไป first มาวันนี้นะก็ออกบ้านไปแต่เช้าเลย เก้าโมงกลับมาก็ตอนเย็นแล้วครับ เพราะว่ามันต้องตั้งค่าอะไรหลายอย่างครับลองบินแบตก็ สามพันสาม ครับผมหกเซลล์นะ หกเซลล์ แล้วก็ไม่มีอะไร ใส่ไปประมาณนี้ ครับ ก็มีแบตก้อนเดียวนี่แหละ เพราะว่าผมเพิ่งมาหัดเล่นนะครับมาลองเล่นแนวนี้ดูมาเปลี่ยนแนวนะ หลังจากโควิดผมก็หยุดไปนานเหมือนกันนะ สองปีสามปีนะครับก็ล้มลุกคลุกคลาน ทำงานนะครับ ตอนนี้ก็คิดว่าโอเค ทุกอย่างมันเข้าที่เราก็เลยคิดว่าเออพักผ่อนบ้างอะไรบ้างนะ ลำนี้สวยงามนะครับมันเป็น วี สอง นะถ้าเป็น วี หนึ่ง มันจะเป็นลำสีน้ำเงินเด้ มันจะเป็นลำสีน้ำเงินทั้งหมดเลยนะครับทึบแล้วก็จะมีสีเหลืองนี่แหละ นะแต่ว่า ไอ้ retract มันอะ retract มันมันจะไม่ใช่ retract แบบที่มีโชคแบบนี้นะ ถ้าเป็นรุ่นนี้มันจะเป็น retract แบบนี้อันนี้มันจะมีโชคนะครับเดี๋ยวผมไม่ได้กางออกมาให้ดู แต่ถ้าเป็นตัวสีน้ำเงินตัว วี หนึ่ง อันนั้นมันจะเป็นลวดธรรมดานะครับผม ก็ราคาก็จะถูกกว่าหน่อยนึง ทีนี้มาดู ด้านในนะครับด้านใน แบบเนี้ยอันนี้ไม่อันนี้ไม่ใช่นะมันตอนแรกมันเป็นมันเป็นอยู่อย่างนี้นะ อันนี้ผมเอาโฟมตัดโฟมมาใส่เฉย เนี่ยผมตัดโฟมมาใส่เพื่อดันแบตนะครับแต่จริงๆเนี่ยร่องมันยาวมาถึงนี่ งั้นร่องมันยาวถึงนี้แต่เวลาวางแบตจริงๆมันวางเข้าไปขนาดนี้นะ ผมไม่เห็นฝรั่งมันบินเออมันบินเหมือนง่ายเลยเอามาลองดูจวดๆบ้างนะครับเสียงมันเสียงมันมันดีนะ เสียงมันเหมือนเจ็ตเนี่ย อะไรของมัน <laughs> แต่ว่ามันก็ลำแค่ลำเล็กนะเจ็ดสิบเอง นะครับอาจจะลองเพิ่มดูนะเดี๋ยวรอเก็บเงินอีกสักหน่อยแบตมันอยู่ขนาดนี้เลยนะใส่ชิดเข้าไปอย่างนี้ นะครับแล้วก็กดลงไปหน่อยตรงนี้มันจะใส่ไฟแน่นนิดนึงตรงนี้มันจะว่างเลยนะครับมันถึงจะได้ ซี จี มันนะ ไม่งั้นก็จะไม่ได้ ซี จี ถ้าเลื่อนแบตมาตรงนี้หัวหนักนะครับ หัวหนักงัดแบบ งัดสติ๊กแบบสุดขั้วเลยอะ <laughs> ตอนแรกก็ ก็วัด ซี จี แล้วแหละกดดู ซี จี มาแล้วนะจับลำหงายขึ้นมาแล้วก็ ลองเอา หงายลำแล้วก็วัด ซี จี เหมือนที่เราวัดนะนะใต้ปีกเนี่ยความความลงแล้วเราก็กดใต้ปีกมันจะอยู่ประมาณนี้ ซี จี นะครับอยู่ประมาณนี้ ก็วัดดูแล้วนะ ก็ตอนแรกแบตผมใส่ไว้ตรงนี้ นะครับหนักหัวเลยนะครับนะ หนักหัวเลยก็ลงแรงเลยนะครับผม แต่ก็รอดมาได้นะ นะแบตก็เท่านี้ แต่ฝรั่งมันเล่นมันเล่นมันฝรั่งมันเล่นมันเล่นสี่พันเลยเด้ มันเล่น ผมก็ไม่อยากจะใส่ให้มันหนักมากนะครับเพราะว่าสนามก็ประมาณนึงนะครับมันเป็น พี่ๆเขาทำสนามไว้ที่บ้านแป้งบ้านแป้งนะครับ อยุธยานะครับก็เป็นอยุธยาไฟอิงคลับที่ใหม่ หมาเห่าอีกถ่ายคลิปอยู่ <laughs> โอเคผมก็จะดันไว้แบบนี้นะครับเพราะบางทีไอ้ตัวนี้มันก็ล็อกมันก็อาจจะเวลาลงแรงๆมันก็อาจจะไม่อยู่อะไรอย่างนี้นะครับก็กันเหนียวไว้ นะครับแบบมันก็จะชนนี้พอดีส่วนส่วนสายไฟเนี่ยมันโคตรแน่นเลยเนี่ย แน่นอยู่ นะครับ นี่ผมก็ต้องกดไว้ มันเป็นสายไฟที่มันสำเร็จมาจากโรงงานนั่นแหละไม่ต้องใช้แบบสายวายหรือสายอะไร นะครับไม่ต้องใช้สายวาย เขามีมาให้เลยนะครับ แต่อันนี้ผมเก็บสายไปหมดแล้วเดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะ ลำลำหน้านะลำหน้าเดี๋ยวผมจะมา รีวิวตั้งแต่แกะกล่องเลยนะครับ ก็ลำนี้ผมตอนแรกผมกะว่าผมจะรีวิวตั้งแต่แกะกล่องนั่นแหละแต่ไม่รู้ว่าจะไปรอดหรือเปล่า นะไม่รู้ว่าเอ้ยไม่เคยบินถ้ากูไม่รอดนี่แม่งกูคงแบบ มันจะอัดคลิปแล้วมันจะเสียเซลล์นะก็เลยว่าเออเดี๋ยวลองดูก่อนแล้วกัน นะ ลองดูก่อนว่ามันจะไปได้ไหมเออมันพอไปได้อยู่ก็เลย ทำคอนเทนต์ไว้ดูเล่นนะครับ เผื่อเพื่อนๆสนใจก็ผมจะได้มีเพื่อนเล่นเนาะ <laughs> เออ โอเคสายไฟเนี่ยมันลอดมาจากใต้ปีกนะครับเป็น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 กำเลยนะผมก็ยัดไว้ตรงนี้ receive ผมก็อยู่ตรงนี้แหละ นะ receive ผมก็ยัดอยู่นี้มันจะมีช่องน้อยๆอยู่ตัวนึง แล้วผมก็ใส่นี่เลยนะใส่ gyro นะครับ นะผมใส่ gyro ยัดไว้ตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับก็สไลด์เข้าไปแล้วก็ยิงกาวไว้นะครับยึดไว้ให้มันอยู่ นะ อย่างนี้ นะครับเพราะว่าจริงๆมันเสถียรอยู่นะผมว่าจริงๆไม่ต้องใส่ gyro ก็ได้อะแต่ผม play safe ไว้ก่อนไงอย่างที่บอกผมไม่เคยเล่น E E รุ่นนี้มาก่อนนะ ไอ EDF Jet นะครับ เห็นฝรั่งมันเล่นเออมันน่าจะมันดีเว้ย มาลองดูนะ ตัวนี้ speed spec นี่ผมไม่ลงแล้วกันนะ speed มันน่าจะแปดสิบแอมป์นะครับเป็น Hobbywing นะข้างในผมจำเสียงปี๊ดๆมันได้อยู่ นะครับจีดีจีดีอะไรของมันนะ นะครับ ก็ มีคลิปการบินอยู่นะครับแต่ว่า ปัญหาอย่างหนึ่งของการบินก็คือ มัน สีมันกลืนท้องฟ้านะครับมองไม่ค่อยเห็นนะ มองไม่ค่อยเห็นนะเวลาขึ้นไปโอ้โห ถ้าคึมๆนี่แบบยากเลยนะ ตาไม่ค่อยดีด้วย ทำคอมเยอะนะฮะตอนแรกเห็นในคลิปวีโอฝรั่งมันบินเออสีแม่งแจ่มดีวะ แต่พอเราเอามาบินเองโอ้โหมืดตึ๊บเลยนะ นะครับผมก็มีหลงแบบเวอไปสองสามทีเหมือนกันเนี่ยผมไม่ได้บินนานแล้วด้วยนะครับสองปีอย่างที่บอกแล้วมาอีกทีหนึ่งผมก็มาเล่นอีรุ่นนี้เลย แต่อ่าครับแต่อีหางส้มๆนี่ผมพ่นสีช่วยเอานะครับนะ เดี๋ยวรอบหน้าผมอาจจะมีการแบบโมปีกนิดนึงหาสติกเกอร์สีขาวซ้อนแสงมาติดนะครับเพราะว่ามันมันทึบมากเลยแล้วก็ด้านล่างก็ ด้านล่างมันก็ไม่มีอะไรเลยมันเป็นอย่างเงี้ย นะครับ สีมันมองไม่เห็นนะครับมันก็ค่อนข้างทึบนะ แต่อีกตัวหนึ่งที่เป็น วี หนึ่ง นั้นเป็นสีน้ำเงินเลยเนี่ยผมก็ยังไม่รู้ว่ามันจะยังไงนะ ตอนนี้จะเป็น วี สอง นะครับมันก็จะสีสว่างขึ้นมานิดนึง แต่อันนี้ผมว่ามันแล้วแต่คนมากกว่านะบางคนก็มองเห็นบางคนก็มองไม่เห็นนะอันนี้เรื่องของการบิน โอเค อ่ามีอะไรอีก มอเตอร์เขาใส่มาให้เลยนะอย่างที่บอกชุดไฟอ่ะเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ชุดไฟเขาติดมาให้หมดแล้วก็มอเตอร์มันอยู่ในช่องเนี้ย ผมเห็นฝรั่งบางทีฝรั่งมันแกะออกมาติดไอ้แสงแสงไอ้พ่นตรงท่อตรงท้ายไง ไอ้รุ่น วี สอง นี่มันจะมี flap มาด้วยนะครับ นะมันจะมี flap มาด้วยก็คือมี servo flap แล้วก็ ตัว flap ตัวนี้แต่ถ้าเป็น วี หนึ่ง เนี่ยมันมันก็มีช่องใส่ servo อยู่ ผมเห็นอยู่แต่ว่ามันไม่มี servo มาให้แล้วมันก็ เราอาจจะต้องมานั่งแบบตัด flap นิดนึงอ่ะอาจจะกรีดประมาณช่องนี้เท่าที่ผมผมเห็นนะ ครับ แต่ว่าบางคนถ้าเกิดแบบอยากจะประหยัดก็เล่น วี หนึ่ง ก็ได้ไม่มี flap มันก็ลงได้นะครับถ้ารันเวย์ยาวๆหน่อยนะ ลงฝีมือฝีมือก็น่าจะเล่นได้อยู่ครับ ส่วน gyro ก็เป็น gyro ธรรมดานะที่ผมใส่ gyro เครื่องบิน ผมซื้อมา ร้านน่าจะพลฮอบบี้มั้งหรือหรือ Shopee นี่แหละ เดี๋ยวผมให้ดูมีตัวหนึ่ง แต่ว่าอันนั้นมันจะเป็นตัวสีส้ม ผมก็ใส่ gyro ธรรมดานี่แหละ นะเนี่ย เนี่ยรุ่นเนี้ย อันนี้ผมซื้อมาจากร้านพลนั่นเลยนะ แต่ว่าวอยเป็นมินิ อาร์ ซี ก็น่าจะเป็นพันธมิตรกันนะครับ รุ่นนี้เลยครับรุ่นนี้ เอ็น เอ็กซ์ สาม Evo แต่ตัวนี้ผมน่าจะซื้อมาจาก Shopee มันจะเป็นสีส้ม นะครับแต่ถ้าใครเล่นเก่งแล้วไม่ไม่ใส่ก็ได้นะ แต่ว่าพื้นที่มันจำกัดเนี่ย ในตัวลำผมก็เลยจะแนะนำว่า จุดที่ผมใส่อ่ะมันคือจุดไหนนะครับก็คือจุดนี้ยัดเข้าไปแล้วก็ receive ผมยัดไว้ตรงนี้นะครับ เพราะว่าฝรั่งมัน ไม่ใส่ gyro นะรุ่นเนี้ยอืมมันไม่ใส่มันเล่นแบบ มันเล่นสดเลย ตัวลำก็ สวยงามนะครับ ผมว่าลายมันสวยมันเป็นแนวสเกลแบบสมจริงแต่เวลาขึ้นฟ้ามันก็จะมืดตึ๊บนิดนึงเด้ ส่วนรีโมทรีโมทอ่ะ รีโมทบ้านๆเลยครับ บ้านๆ FlySky อันนี้จัดมาใหม่อันเก่ามันเป็นขี้เกลือหมดแล้ว ทิ้งไว้สองปีแบบจอดำเลยอ่ะ ไม่ได้เล่นไม่ได้จับเลยนะ นี่ก็ ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับแต่ผมก็ใช้รีโมทตัวนี้มันไม่มันไม่เคยหลุดนะตอนนั้นที่ผมบิน long range อ่ะ ผมก็ซัดไปกิโลกว่ามันก็ไม่หลุดไม่เคยมีปัญหาเรื่องสัญญาณอะไรนะผมก็งงๆแต่ว่าผม บางคนบอกมันไม่ดีแต่ผมใช้มันไม่มีปัญหาเด้อ ก็เล่นได้อยู่ครับแต่ว่ามัน ได้หกแค่หก channel นะครับหก channel เนี่ย ก็มีอะไรอะ standard มันก็จะมี elevator aileron ใช่ไหม elevator aileron rudder อะไรอีกอะ มี อ่าเกียร์ใช่ไหม แล้วก็มี flap อ๋อห้าแล้ว หกก็อะไร อีกตัวหนึ่ง มีอะไรมั่งอะจำไม่ได้แล้วอ่ะนั่นแหละเดี๋ยวเปิดดูก็ได้ลืม อืม ไม่ได้เล่นนาน หนึ่งสองสามสี่ห้าหก อ่าสามก็เป็น throttle ไง เออ ลืม throttle ไปมันก็หก channel พอดี <laughs> ลืมได้ไงวะ นะก็ aileron elevator นะครับ throttle คันเร่งนะ แล้วก็ rudder นะครับ แล้วก็เป็นเกียร์นะครับ ก็คือควบคุมล้อนะ ผมก็ mix ไว้กับช่องนี้นะครับ สวิตช์ตัวนี้ สวิตช์ B นะครับนะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น flap นะ ผมใช้ flap เดียวนะครับ ผมใช้ flap เดียวเพราะผมบินไม่คล่องจริงๆ ผมว่าจะมาตั้งไอ้ flap เนี้ย เป็นสองระดับนะ เปิด flap นะครับสองสองระดับ แต่ว่าไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ เวลาเวลาขยับเพราะว่าผมเล่นไม่เก่ง ผมต้องคอย control ซ้ายขวาอะไรเงี้ยเลยมาเปลี่ยนช่องนี้เราใช้ flap เดียว แต่ก็บินได้อยู่ครับ นะไม่ต้องใช้ flap ก็บินได้นะ แต่ถ้าใครอยากจะเล่น flap ก็ก็ได้นะครับ อันนี้ก็หก channel ก็พอดีแหละรุ่นนี้ นะ โอเคล้อเรืออะไรผมไม่กางให้ดูนะ เพราะว่ามันก็คงจะไม่มีอะไร ก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตนะครับ เดี๋ยวจะพยายามลงคลิปไว้ให้ นะ หลักๆก็จะเอาไว้ดูเองนะบางทีผม เซตอะไรหลายๆอย่างนะทำโปรแกรมโปรแกรมทำงานหลายอย่าง บางทีผมก็ลืมนะครับ ก็ต้องมานั่งดูคลิปที่ตัวเองทำกูทำอะไรไปแล้วบ้างเลย <laughs> นะมาทบทวนความจำตัวเองนะฮะ ก็ประมาณนี้ นะครับสำหรับตัว Viper วี สอง นะครับ FMS เป็น EDF Jet นะครับ Jet น้อยนะ โอเค งั้นคลิปนี้ก็คงไว้เท่านี้นะเพื่อนๆสวัสดีครับ